รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาว...รู้ทันดวงในช่วงดวงรายเดือนนะครับ ทุกปัญหามีทางออก รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมีนาคม 2565 นะครับ เรียกว่าในเดือนนี้เนี่ย มีเหตุการณ์สำคัญนะครับที่เรียกว่าเป็นในรอบ 18 ปี ก็คือดาวพระราหูจะมีการย้ายราศีนะครับในช่วงปลายเดือนเนี่ยผมได้ทำคลิปเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับว่าดาวพระราหูย้ายเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรกับทุกคนนะครับ เนื่องจากว่าดาวพระราหูเนี่ย เป็นเทพแห่งการพลิกชะตาได้เลยนะครับ จากร้ายกลายเป็นดี จากดีกลายเป็นร้ายนะหลายคนนะครับที่มีดาวพระราหูเนี่ยไปเข้ากลุ่มดวงชะตาหรือไปเล็งดวงชะตาเนี่ยก็ได้รู้ฤทธิ์ของดาวพระราหูกันไปแล้วนะครับ ว่ามีการมัวเมาลุ่มหลงยังไง บางคนจิตใจเนี่ยนะครับ ก็จะไปผูกพันกับอะไรบางอย่าง แล้วก็ติดลูปอยู่อย่างนั้นนะตลอดทั้งปีเลยนะครับ แม้กระทั่งตัวผมเองด้วยนะ เพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยก็ไปเข้าเรือนสุภะของผมนะ ก็ทำให้จิตใจของผมไปผูกกับอะไรบางอย่างวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห เหนื่อยกันเลยทีเดียวนะ ต้องรีบไปดูนะครับ คลิปดาวพระราหูย้ายนะครับ ผมลงไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญนะครับ ดาวพระพุธจะมีการเสิร์ชนะเสิร์ช2ครั้งเลยนะครับ เรียกว่าต้นเดือนกลางเดือน ฉะนั้นเสิร์ชแปลว่าการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะ ใครที่มีความเกี่ยวข้องกับดาวพระพุธนะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะไปอย่างรวดเร็วนะ มีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ โดยเฉพาะชาวเมถุนและชาวกันนะครับ เพราะดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาเมถุนและก็ลัคนากันนะครับ มีดาวพระอาทิตย์นะครับจะมีการย้ายราศีในช่วงกลางเดือน ซึ่งดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับก็เป็นดาวที่เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของชีวิตนะฉะนั้นเมื่อดาวพระอาทิตย์มีการขยับย้ายเนี่ยก็จะเกิดผลกระทบนะครับต่อเนื่องไปทุกลัคนาเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้เตรียมรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มาดูกันเลยครับว่าแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไร ลัคนาสถิตมังกรมีนาคม 2565 นะครับ ชาวลัคนาสถิตมังกรนะครับดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์นะครับ ตอนนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีคือมีความหนักแน่นมั่นคงมีกำลังอยู่ในเรือนตนเอง เชื่อว่าชาวลัคนาสถิตมังกรเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ มีความหนักแน่นในการทำอะไรก็ตามนะครับ โดยเฉพาะในเดือนมีนานี้นะครับ ท่านจะมีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นนะเพราะจะมีดาวพระอังคารนะครับ จะโคจรมาเป็นมหาอุดนะฮะมาร่วมกับพระเสาร์แล้วก็มีดาวพระศุกร์นะครับ โคจรมาเป็นเทวีโชคร่วมกันอยู่ในลัคนาของตัวเองเลย เชื่อว่าชาวลัคนามังกรเนี่ยครับจะมีโอกาสดีๆในชีวิต เรียกว่าเปลี่ยนเลเวลของชีวิตนะบางคนเปลี่ยนแบบฉีกกระดาษ บางคนย้ายถิ่นฐาน บางคนย้ายที่ย้ายถิ่น บางคนย้ายงานคือมันจะเป็นลักษณะเปลี่ยนเลเวลของชีวิต การเปลี่ยนเนี่ยนะครับจะรู้สึกโล่งสบายใจนะครับจากสิ่งที่เรากดดันจากสิ่งที่มีความกังวลมันจะเปลี่ยนแบบฉีกกระดาษเลยสบายขึ้นนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ มีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภนะคำว่าโชคลาภรวมไปถึงโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆทางการเงิน อาจจะได้รับการเสนอเงินเพิ่มขึ้น ได้เสนอเงื่อนไขอะไรบางอย่างทำให้ตัวเราเนี่ยได้เปลี่ยนเลเวลเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนะครับ การเงินจะมีโอกาสดีๆ ใครเป็นสายเสี่ยงโชคนะครับ ท่านมีโอกาสมีโชคมีลาภตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆจากคู่ค้าจากเพื่อนจากคู่ลูกหนี้การค้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะใช้หนี้นะเงินคอมมิชชั่นก็จะออกเงินใต้โต๊ะเงินอะไรงอกเงยอย่างเงี้ยนะครับ เรียกว่ามีความสบายอกสบายใจในเรื่องของการเงินนะและบางคนนะมีโอกาสเดินทางก็จะมีโชคจากการเดินทางด้วยนะใครที่ต้องการเงินต้องการกู้นะก็จะสำเร็จสมปรารถนา ฉะนั้นการเงินในเดือนนี้ สบายใจได้นะครับในชาวลัคนาสถิตมังกรนะครับ ตรวจสุขภาพดวงประจำปี 2565 check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุ ศุภเคราะห์ส่งกำลัง ตัดกำลังดาวบาปเคราะห์เสริมชะตาตลอดทั้งปี จองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ Line @OpenDown หรือโทรที่เบอร์ 086 336 6390
ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับ ลงทุนในหุ้นให้เน้นได้ทั้งสองทางคือลงทุนระยะสั้นและระยะยาวนะให้เน้นการลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมธุรกิจความงามธุรกิจเทคโนโลยีธุรกิจการสื่อสารธุรกิจการแพทย์อย่างเงี้ยนะครับได้ทั้งสั้นและยาวเลยชาวมังกรนะครับท่านก็เลือกลงทุนแบบนี้นะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับเรียกว่าฮอตฮิตยอดนิยมนะครับใครอยากลองเทรดคริปโตเคอเรนซีนะให้เลือกสกุลเงินทางประเทศฝั่งทิศตะวันตกและก็สกุลเงินยุโรปนะครับตะวันตกเฉียงเหนืออย่างเงี้ยนะครับท่านก็ไปดูว่าประเทศตะวันตกนะเขาออกเหรียญ เขาออกเหรียญคริปโตอะไรกันมาบ้างนะครับท่านก็ไปเลือกดูแล้วก็กลุ่มยุโรปอย่างเงี้ยนะครับตะวันตกเฉียงเหนืออย่างเงี้ยท่านก็ไปดูว่าเขามีเหรียญอะไรกันบ้างท่านก็ไปซื้อนะครับการซื้อขายก็เทรดซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงเล่นเข้าเล่นคือเข้าให้เป็นออกให้เป็นนะครับเน้นระยะสั้นนะครับ การทำธุรกิจของตัวเองหรือลงทุนทำแฟรนไชส์นะก็ให้เน้นไปในเรื่องของธุรกิจที่เป็นเครื่องประดับนะหรืออะไรประดับตกแต่งหรือเป็นเครื่องสำอางหรือ แบรนด์ของตัวเองนะครับที่ทำเกี่ยวข้องกับความงามเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้จะทำแล้วดีนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับการงานมีความก้าวหน้าใครที่อยากจะออกจากงานใครที่อยากจะเปลี่ยนงานท่านจะมีตัวเลือกนะมีตัวเลือกมากมายนะใครที่เป็นระดับผู้บริหารแล้วจะมีโอกาสย้ายที่ย้ายถิ่นมีโอกาสเพื่อนชวนไปหุ้นแม้กระทั่งหุ้นทำธุรกิจกันเลยหรือแม้กระทั่งเสนองานมาชวนนู่นนี่นั่นนะครับมีความก้าวหน้า งานจะล้นมือล้นชนิดที่ว่ามีโอกาสได้เลือกนะเนี่ยเลือกเอาไม่เอาทำไม่ทำอย่างนี้นะครับงานหนักแต่ก้าวหน้านะ คือบางคนที่ไม่ได้เปลี่ยนงานก็จะมีงานหลากหลายรูปแบบงานหนักแต่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนะครับมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานมีโอกาสย้ายงานนะได้ตำแหน่งใหม่อย่างนี้นะครับเพื่อนชวนไปก็สามารถทำได้ดีนะมีบริวารสนับสนุนบริวารทั้งระดับสูงระดับล่างก็สนับสนุนเกื้อกูลได้ดีนะครับทั้งที่เหนือกว่าและด้อยกว่าก็ช่วยกันสนับสนุนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวมังกรนะครับก่อนจะสำเร็จท่านต้องสู้ฝ่าฟันก่อนเสมอท่านจะต้องท้าทายความสามารถตัวเองต้องแก้ปัญหาต้องใช้สติปัญญาและจะสำเร็จด้วยดีนะครับ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ Line @OpenDown หรือติดต่อที่เบอร์ 086 336 6390
ในเรื่องของความรักนะครับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับมีรักหวานชื่นนะสบายใจดีแต่อาจจะมีกระทบกันบ้างในเดือนนี้นะมีความกังวลกันบ้างมาคุยกันบ้างก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะครับเรียกว่าเป็นปกติของคนมีคู่นะ ส่วนคนที่ไม่มีคู่เดือนนี้ท่านจะมี เสน่ห์เป็นพิเศษมีเรียกว่ามีโอกาสได้เลือกอะนะคนที่เข้ามาจะเข้ามาพร้อมๆกัน2ขึ้นไปนะท่านมีโอกาสได้เลือกว่าคนไหนจะถูกใจท่านมีโอกาสได้เลือกนะอันนี้ดีมากเลย ในเรื่องสุขภาพนะครับชาวลัคนามังกรเนี่ยระวังอุบัติเหตุนะครับเลือดตกยางออกเลยนะถึงขั้นผ่าตัดก็มีบางคนต้องไปผ่าตัดบางคนผ่าฟันคุดผ่าซีดผ่าอะไรนะในเดือนนี้เนื่องจากว่าดาวพระอังคารเนี่ยเข้าร่วมกับพระเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่ผ่าตัดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านไม่ต้องตกใจนะท่านต้องตรวจสุขภาพดวงประจำปีต้องเช็คดวงตัวเองนะว่าจริงๆแล้วดาวเราจังหวะอายุเนี้ยมันมีเกณฑ์ผ่าตัดหรือเปล่าเพราะเขาเรียกว่าอายุจรอย่างนี้แต่อันนี้มันเป็นดาวจรก็ผมก็ทายตามภาพรวมนะแต่ถ้าท่านอยากรู้จริงๆว่าท่านมีไหมท่านก็ต้องมาเจาะพิเศษก็ดูดวงส่วนตัวนะครับอันนี้ ปรับดวงเสริมชะตานะ ให้ไปถวายน้ำยาขัดน้ำยาล้างต่างๆน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างจานนะอย่างเงี้ยหรือไปร่วมขัดห้องน้ำได้ด้วยยิ่งดีมากช่วยขัดช่วยล้างนะครับอุทิศบุญ358ใครไม่รู้ว่า358เป็นยังไงดูช่อง YouTube ผมนะครับกดที่ playlist ธรรมะธรรมนิมิตนะครับแล้วก็ดู EP ที่8นะครับแล้วลองฝึกกันดู เลขมงคลนะครับผมเตรียมให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยใครที่อยากจะนำไปเสี่ยงโชคหรือจะนำไปใช้เป็นความมงคลวันเซ็นสัญญาวันลาออกนะฮะหรือวันสมัครงานอะไรนี้ได้หมดนะครับส่วนสายเสี่ยงโชคก็แนะนำมีรายการโชคลาภในช่อง YouTube ของผมนะครับท่านมาที่ playlist เหมือนเดิมนะครับเลือกหมวดโชคลาภมีวิเคราะห์ดวงดาววงล้อเสี่ยงทายโชคใหญ่เงินทับตัวดูเสร็จแล้วมา mix and match นำตัวเลขตรงนี้ไปเสี่ยงโชคได้นะครับตัวเลขนะครับ73658ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจด้านโหราศาสตร์มาติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับจะเป็นโหราศาสตร์เป็นความรู้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับดวงดาวหรือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเอาโหราศาสตร์มาช่วยอย่างไรติดตามกันได้ที่เพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับเสร็จแล้วถ้าอยากจะติดตามผมผลงานของผมนะครับผมไปทำพิธีกรรมที่ไหนมีบทสวดมนต์อะไรทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของที่ปรึกษาธุรกิจด้วยก็ ติดตามกันได้ที่เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมนะครับ เสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดนะครับในเรื่องราวของผมทั้งหมดจะรวมไว้ที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม .net นะครับ ส่วนใครที่สนใจเรื่องธรรมะล้วนๆเลยนะอยากจะได้บทสวดมนต์อยากได้เสียงสวดนะครับหรือโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆกับผมเนี่ยนะครับจะมีช่อง YouTube นะครับสถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับเป็นช่อง YouTube นะครับท่านไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะมีเกี่ยวกับธรรมะนะครับมีการสอนธรรมะปฏิบัติมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับท่านก็เข้าไปกดติดตามกันไว้นะครับใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ทีมงานคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับหรือใครอยากพูดคุยกับผมโดยตรงนะครับจะมีกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับเป็นกลุ่ม Open Chat ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับให้ท่านกดลิงก์และเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับคุยกันได้ทุกวันคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะครับยกเว้นเรื่องเดียวคือมาถามดวงว่าดวงเป็นยังไงอย่างนี้นะครับจะมีให้ในไลฟ์นะท่านไปดูกันในไลฟ์นะครับไปถามกันในไลฟ์วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ